Stay home stay healthy อยู่บ้านอยู่อย่างสุขภาพดี หากคุณเล่นมือถือติดต่อกัน สาม ชั่วโมงขึ้นไป ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณติดมือถือแล้วอ่าไม่ต้องตกใจ วันนี้ผมมีกิจกรรมบำบัดเคาะและลูบห่างไกลมือถือให้คุณครับ วันนี้ผมจะเชิญชวนทำท่ากิจกรรมบำบัดเคาะและลูบห่างไกลมือถือครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่งครับท่านผู้ชมทำไปพร้อมผมนะครับ เราจะเคาะบริเวณเหนือคิ้ว ห้า ทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปท่าที่สองนะครับ จะเป็นใต้ตาครับ ห้า ทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับทำท่าที่หนึ่งและท่าที่สองต่อเนื่องกันอย่างละห้ารอบครับ ท่าที่หนึ่งคือเคาะเหนือคิ้ว เคาะเหนือคิ้วเพื่อให้บริเวณประสาทรอบดวงตาทำงานตื่นตัว จะได้รู้ว่าเรากำลังจะผ่อนคลายดวงตา ท่าที่หนึ่งและท่าที่สองจะต่อเนื่องกัน ท่าที่สองทำใต้ดวงตาเพื่อกระตุ้นบริเวณจอประสาทตาให้ได้ผ่อนคลายมากขึ้นผลตามมาหลังจากเคาะดวงตา ต่อมน้ำตาจะหลั่งน้ำตาออกมาหล่อลื่นให้ดวงตาชุ่มชื้นทำให้เราผ่อนคลายจากการใช้มือถือนานๆได้ครับ เราจะมาผ่อนคลายสมองด้วยท่าเคาะกระหม่อมครับเราจะทำห้ารอบ เคาะจากหูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ท่าเคาะกระหม่อมทำให้การรับความรู้สึกมันสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณศีรษะของเราทำให้กล้ามเนื้อที่เราใช้นานๆบริเวณใบหน้าคอบ่าไหล่ที่ตึงมากๆสั่นสะเทือนแล้วก็ผ่อนคลายหลังจากใช้มือถือนานๆครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าประคองคางครับ ท่านผู้ชมเริ่มจากนิ้วชี้กับนิ้วกลางแบบนี้ แล้วเราก็เอามาสัมผัสที่มุมตาสองมุมอย่างนี้ จากนั้นเปิดมือทั้งหมดเลยนะครับประคองคางคุมปากของเราไว้ นับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พักนิดนึงนะครับ แล้วถ้ายังรู้สึกเมื่อยนะครับบริเวณกล้ามเนื้อด้านหลังและด้านหน้าคอนะครับ ก็ทำต่อไปอีกครับจนหายเมื่อยครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่ประคองคางครับเนื่องจากคางของเราอยู่กับที่นานเกินไปเวลาใช้มือถือทำให้ใบหน้าก็ตึงคอบ่าไหล่ก็ตึงพอเราประคองคางปุ๊บจะมีการขยับทำให้ข้อต่อกล้ามเนื้อหย่อนและผ่อนคลายมากขึ้นครับ ท่าสุดท้ายเราจะมาลูบอวัยวะห้าจุดกันนะครับ บริเวณเหนือคิ้วครับ หนึ่งครับ คิ้วครับ สองครับ เปลือกตาบนนะครับ หลับตาด้วยครับ สามครับ เปลือกตาล่างครับ สี่ครับ บริเวณขมับครับ ลงมาเลยครับ ถึงคางครับ ห้าครับ มาทวนกันนะครับ เหนือคิ้ว หนึ่ง คิ้ว สอง เปลือกตาบน สาม เปลือกตาล่างครับ สี่ ขมับครับ ถึงใต้คางครับ ห้าครับ ทั้ง ห้า จุดนี้เป็นจุดที่บอบบาง และตึงง่ายที่สุดบริเวณใบหน้า ถ้าเราใช้มือถือนานๆนะครับ หลังจากเราเคาะไปแล้วมันแค่ลดความตึงความเจ็บปวด แต่เราลูบปุ๊บจะทำให้ทั้ง ห้า จุดผ่อนคลาย ยืดมากขึ้น เราควรทำสี่ท่าต่อเนื่องกัน เพื่อได้ผ่อนคลายดวงตา คอบ่าไหล่ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเพียงแค่นี้มันจะผ่อนคลายได้ชั่วครู่เท่านั้น ผมจึงขอแนะนำเพิ่มเติมให้เราห่างไกลมือถือได้อย่างมากขึ้น ด้วยสูตร ยี่สิบ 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 เราจะใช้มือถือ ยี่สิบ นาที แล้วก็พัก ยี่สิบ วินาที มองไกลๆไปตามธรรมชาติสีเขียว ยี่สิบ ฟุตครับผม พอทำอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีนิสัยที่ไม่ติดมือถือ แล้วก็รู้จักพักห่างไกลมือถืออย่างแท้จริงครับ